ครับเราจะคุยกันอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับยอดนิยมของพื้นที่ใกล้ๆภาคเหนือตอนล่างนั่นก็คือที่เพชรบูรณ์เมื่อวานนี้นะฮะมีข่าวออกมาว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไป ตรวจจับรีสอร์ทลุกพื้นที่ป่านะครับแล้วก็ผลที่ตามมาก็คือทางรักษาการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณอรรถพลเจริญชันษานะครับได้มีการลงนามในคำสั่งย้ายหัวหน้าอุทยาน เขาค้อนะครับให้ไปทำหน้าที่อื่นเนื่องจากว่าปล่อยปละละเลยให้มีเหตุรีสอร์ทรุกเขตอุทยานคืออุทยานแห่งชาติเขาค้อเนี่ยมันคลุมพื้นที่นอกเหนือจากเขาค้อที่หลายๆท่านเคยไปเที่ยวแล้วนี่นะครับ เลยไปจนถึงนู่นเลยครับภูทับเบิกก็อยู่ในเขตอุทยานเขาค้อเหมือนกันครับตรงเนี้ยใกล้ๆจุดชมวิวผาหัวสิงแลนด์มาร์คสำคัญ เห็นวิวพาโนรามา360 องศา แต่ถ้าเกิดว่าดูภาพนะฮะที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจยึดตรวจจับเนี่ยโอ้โหมันชันมากไม่น่าไปสร้างรีสอร์ทได้แต่เอกชนก็ไปลุกล้ำไปสร้างได้ กว่าเจ้าหน้าที่จะทราบกว่าเจ้าหน้าที่จะรู้เนี่ยเขาเกือบเสร็จแล้วนะฮะบางรีสอร์ทเนี่ยนะครับส่วนที่ไปจับใกล้ๆผาหัวสิงเนี่ยนะครับก็คือมีทั้งแคร่ไม้ที่เป็นลานกางเต็นท์มีทั้งเต็นท์โดมนะครับแล้วก็มีอาคารหลักที่ ก่ออิฐถือปูนไปสร้างอยู่บริเวณนั้นภาพที่ออกมาก็คือเอ้ยคุณไปสร้างตรงนั้นได้ยังไงมันเป็นจุดชมวิวของสาธารณะที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยก็จะมาใช้เป็นแลนด์มาร์คในการถ่ายภาพในเมื่อมีคนไปจับจองแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวคนอื่นๆจะเข้าไปก็ไม่ได้เลยเป็นขอบเขตรีสอร์ทของคุณไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบจริงๆเป็นการลุกล้ำพื้นที่อุทยานนะครับเจ้าหน้าที่ก็จับกุมดำเนินคดีแล้วก็จะสั่งรื้อถอนนะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะคุยกับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ซึ่งนำกำลังเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการศูนย์ปฏิบัติที่ 4 ของกรมน.เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษพยัคฆ์ไพรเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าน้ำชุนเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเพชรบูรณ์และก็เจ้าหน้าที่กองร้อยอสลมเก่าร่วมกันตรวจยึดพื้นที่ที่ถูกบุกรุกนะครับถ้าเกิดใครเคยไปภูทับเบิกขึ้นมาเลยหมู่บ้านภูฟ้าเพียงดินมาสักหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะไปถึงเนินที่เป็นจุดชมวิวซึ่งมันจะมีหลากหลายจุดมากนะครับที่จะเห็นภาพพาโนรามาก็มีผู้ประกอบการเอกชนฮะที่อาจจะ เอาเปรียบทางธุรกิจหรือเปล่าเห็นเป็นมุมเห็นเป็นจุดที่ น่าจะสร้างประโยชน์กับธุรกิจของตนเองได้ก็ไปสร้างไปบุกรุกพื้นที่นะครับจับจองพื้นที่ซึ่งก็ได้ผลฮะเพราะนักท่องเที่ยวก็นิยม ไปนอนหรือว่าไปพักค้างแรมในจุดที่วิวสวยๆแต่ว่ามันเป็นการรุกพื้นที่ป่าแล้วก็เป็นปัญหาเรื่องของ ต้นน้ำลำธารถ้าใครเคยขึ้นภูทับเบิกนะครับไอ้ตรงกลางๆภูเขาเนี่ยในอดีตเคยมีน้ำตกเล็กๆนะฮะแล้วก็ ชาวไร่บนพื้นที่สูงเนี่ยที่เขาปลูกข้าวไร่กันนะฮะปลูกเรื่องของกะหล่ำปีเนี่ยนะครับ ก็จะใช้น้ำตรงนี้แหละฮะมาใช้ทำการเกษตรแต่ลองขึ้นไปดูณปัจจุบันนี้สิครับ มันเหลือแต่โขดหินมันไม่มีน้ำแล้วนะฮะเพราะว่าต้นน้ำข้างบนจริงๆเนี่ยปลามถูกถางไปหมดแล้วมันไม่มีน้ำซับที่จะไหลลงมาเป็นลำธารเล็กๆเหลืออยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเพียงจุดหนึ่งนะฮะที่ผลกระทบมันเกิดขึ้นเร็วมากไวมากแล้วก็ลองเข้าไปดูในภูทับเบิกจริงๆเนี่ยในประเด็นสังคมโซเชียลเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โห มันรกหูรกตายิ่งกว่าสวนจตุจักรที่ เพิงขายของมันซ้อนกันไปซ้อนกันมามันไม่เป็นระเบียบรอเจ้าหน้าที่ไปจัดระเบียบให้มันเรียบร้อยสวยงามคือบรรยากาศได้อากาศเย็นนักท่องเที่ยวชอบไป อาหารการกินผู้คนที่นั่นอัธยาศัยไมตรีน่าไปเยือนจริงๆนะครับแต่ว่าเรื่องของการตั้งแผงตั้งร้านค้าต่างๆมันทับซ้อนมันรกหูรกตาไปหมดถ้าจัดให้มันเป็นระเบียบสวยงาม มันน่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่านี้นะฮะอันนี้มันคือ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมภูทับเบิกอากาศหนาวตลอดทั้งปียังไม่รวมถึงเขาค้อนะครับเขาค้อนี่ก็แออัดแน่นไปด้วยบรรดาที่พักบรรดารีสอร์ทต่างๆที่ผุดขึ้นแล้วก็เครื่องจักรทำงานตลอดปีครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมคุณผู้ฟังลองไปดูทุกปีเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ อ่างเก็บน้ำที่จะเป็นทะเลหมอกเห็นทุกเช้าเนี่ยมันค่อยๆแคบลงน้ำค่อยๆหดลงหดลงแล้วพื้นที่ป่าที่จะเป็นน้ำซับลงไปในแอ่งอ่างเก็บน้ำข้างล่างของเขาค้อเนี่ยนะครับมันก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆนะฮะแหล่งน้ำซับมันก็จะหดหายไปเรื่อยๆอนาคตเกรงเหลือเกินคุณกิติยาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับว่าน้ำเนี่ย
ค่ะ
มันจะหายไปมากกว่านี้
อือฮึ
ผลที่ตามมาก็คือทะเลหมอกเขาค้อที่มันสวยงามเป็นเอกลักษณ์เด่นที่เราไปกันเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะบางลงไปมันก็จะไม่ค่อยมี
เออ
อ่ะก็จะถอยร่นไปนู่นเลยฮะทุ่งแสลงหลวง
ก็ อืม
หนองแม่นาเพราะว่า ทะเลหมอกตรงนั้นเนี่ย ก็จะไหล ตามหุบเขาตามไหล่เขามาจนถึงแอ่งน้ำตรงนี้
อือฮึ ค่ะ
หลังๆมาเนี่ยอยู่ที่หนองแม่นาอย่างเดียวไม่ค่อยมาตรงนี้แล้วนะฮะเห็น
อืม
ถ้าไม่หนาวจริงๆนะฮะถ้าบรรยากาศไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับ ปัญหามันเกิดขึ้นเลยก็คือทะเลหมอกน้อย ความสวยงามตราตรึงใจมันลดหายไป
ถ้าพูดถึงเรื่องของภูทับเบิกหรือว่าทุ่งแสลงหลวงเนี่ยเมื่อกี้ที่ฉันอยู่ข้างนอกแล้วก็ติดต่อแหล่งข่าวที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราเนี่ยอุ้ยคุณณรงค์พูดเป็นฉากๆๆๆเพราะว่าคุณณรงค์ได้ไปบ่อยไปบ่อยจริงๆนะคะแล้วก็ไปเห็น
อือฮึ บ้านหลังที่สองฮะ
บ้านหลังสองเห็นตั้งแต่สภาพที่คือแต่ก่อนเห็นไหมไปตั้งแต่อดีตนะที่มันมี
เอางี้อย่างภูทับเบิกเนี่ยผมไปตั้งแต่มีแต่กะหล่ำ แล้วก็มีอาคารอยู่หลังหนึ่งก็คือวิสาหกิจชุมชนบนภูทับเบิกที่เป็นอาคารหลังเล็กๆนะฮะเป็นบ้านของชาวบ้านเท่านั้นเองนอกนั้นไม่มีอะไรเลย
เอาตั้งแต่ว่าคุณณรงค์ถ้าพูดถึงภูทับเบิกนะคะก็จะไปทุกปีใช่ไหม แต่ก่อนก็จะไปทุกปีบอกอ้าวแล้วก็ถามนะคะว่าเอาคุณณรงค์ทำไมคุณณรงค์ไปทุกปีปีนี้ก็ไปปีหน้าก็ไปปีนู้นก็ไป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 มันมีความอะไรแตกต่างคุณณรงค์บอกว่าเอ้าไปทุกปีมันไม่เหมือนกันสักปีเลย
ใช่แล้วลอง
มันมีความแตกต่างกันอ่ะ
ไปคุยกับชาวบ้านลองไปคุยกับน้องๆเด็กๆตัวเล็กๆวิ่งเล่นเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
เขาอัธยาศัยดีมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างฤดูกาลที่ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
คนที่เป็นนายทุนจากกทมนายทุนจากเมืองใหญ่ๆนายทุนจากเมืองที่เข้าไปเปิดร้านอาหารเข้าไปเปิดร้านกาแฟเข้าไปเปิดร้านขายของอยู่ข้างบนเนี่ยเขาจะหายเกลี้ยงเลยคุณกิติยา
อือฮึ อืม อ่า
ไม่มีเลยนะฮะเหลือแต่ชาวบ้านที่จะขายผักผลไม้ไม่กี่เจ้าเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนนอกนั้นปิดหมด บางคนบอกว่าโอ้โหถ้าไม่อยากเจอคนเยอะๆเนี่ยให้ไปเลยบางคนบอกว่าไปแล้วมันดูมันเหงาดูมันเงียบไม่มีใครเลยเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ขอโทษฮะชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยพร้อมต้อนรับ
อืม
ราคาห้องพักหรือว่าราคาลานกางเต็นท์ถูกอย่างเหลือเชื่อนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นราคาที่จับต้องได้ว่าอย่างนั้นนะคะแต่ว่าโอ้โหวิวนี่สวยมากๆเลยนะดิฉันก็ไปมาครั้งหนึ่งนะคะก็หนาวเนาะข้างบนนี่คือหนาวตลอดปีหนาวตลอดปี
ผมไปเนี่ยนะฮะยิ่งช่วงสงกรานต์เนี่ยแทบจะขึ้นข้างบนเนี่ยเกือบทุกปี
อ่า ค่ะ
นะครับข้างล่างเนี่ย41 42องศาสาดน้ำโครมโครมคามโครมคามเนี่ยนะ
ค่ะ
เล่นน้ำเสร็จอยากไปสูดอากาศเย็นๆข้างบน
ค่ะ
18องศาฮะกลางคืนครับ
อันนี้ก็คือเดือนเมษายน
เมษายนฮะ
เมษายนข้างบนนี่18องศา
ข้างล่างเขาสาดน้ำโครมเนี่ยบ้านภูฟ้าเพียงดินเนี่ยไอ้ตรงกลางภูเขาที่มีปัญหาเรื่องของการไปลุกล้ำอะไรเนี่ยนะฮะตรงนั้นเนี่ยเด็กๆยังเล่น
ค่ะ เออ
สงกรานต์กันอยู่เลยฮะพอขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยพอถึงยอดภูจริงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อากาศเย็นแล้วครับ
เย็นแล้วนอกจากอากาศหนาวสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของลมใช่ไหมคะลมมันมีตลอดยิ่งถ้าลมแรงๆก็จะทำให้อากาศเนี่ยมันหนาวเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เนอะ
ก็เป็นตรงนั้นเป็นลานโล่งช่องลมพอดีนะฮะและตรงลานกลางเต็นท์ของวิสาหกิจชุมชนภูทับเบิกเนี่ยตรง
อืม
หอนาฬิกาตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ข้างล่างเนี่ย เดิมเนี่ยจะเป็นลานที่เขาใช้แข่งพาราเซลกัน
อ๋อเหรอ
ล่มบินนะคุณกิติยาเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเดิมเนี่ยเป็นแค่ไร่กระหล่ำ
อ๋อเออเออ ค่ะ
แล้วค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจนเป็นกระหล่ำหายไปกระหล่ำหดไปอยู่ตามหมู่บ้านนะฮะไปอยู่หลังวัดภูทับเบิกไปนู่นนะฮะ
อือฮึ อืม อืม
ตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นลานที่เขามาจัดกิจกรรมล่มบินกัน แข่งขันกันนี่คุณโจอี้บอยเนี่ยก็เดิมบอกกลัวความสูงมากก็
ค่ะ
เล่นจนเป็นผู้เชี่ยวชาญอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็สนามเนี่ยเขาจะลงไปนู่นข้างล่างลมเกาลมสักนู่นนะฮะเขาล่อนลงไป2
อืม
ชั่วโมงนะฮะกว่าจะถึงข้างล่างนะครับ
เหรอ
มีความสุขขนาดนั้นเลยฮะแต่หลังๆมาแทบจะไม่มีลานให้เล่นอย่างนั้นอีกแล้ว
เหรอ อืม
ไม่มีอีกแล้วนะฮะล่มบินตรงนั้นเนี่ยล่มบินไปอยู่นู่นฮะ เขาค้อ
อืม
นะครับตรง
คือ
หลังเขาค้อไปตรง เขาเรียกอะไรที่เป็นกังหันลมอ่ะเป็นทุ่งกังหันลมเนี่ยเขาไปเล่นอยู่แถวๆนั้นแล้วนะ
อือฮึ อืม
แต่ว่าก็สูงไม่เท่ากับภูทับเบิกเพราะภูทับเบิกเป็นจุดสูงสุดของเพชรบูรณ์ตรงนั้นนะ
อ๋อพูดถึงเรื่องของเที่ยวแล้วก็เลยไปอีกนิดนึงก็เป็นทุ่งแสลงหลวงใช่ไหมคุณณรงค์
คือคนละส่วนกัน
มันเป็น ที่มันเป็นพื้นที่ที่มันเป็นรอยต่อกันนะ
มันตัดถนนสาย24 21ขออภัยไม่ใช่24สาย21นะฮะเพชรบูรณ์พิษณุโลกตรงนั้นเนี่ยภูทับเบิกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เออ ค่ะ
ส่วนเลยภูทับเบิกไปเนี่ยจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
อืม
ก็เข้าเขตพิษณุโลกนะฮะ
ค่ะ
ลงมาข้างล่างข้ามถนนหมายเลข21เข้ามา
อืม
ที่สวนแคมป์สวนสนเลยเข้ามาอีกหน่อยจะเป็นเขาค้อ
ค่ะ
ลงจากเขาค้อไปมันจึงจะเป็นหนองแม่นาแล้วก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงซึ่งเป็นเขตติดต่อกันระหว่างเพชรบูรณ์กับพิษณุโลก
อือฮึ อือฮึ
สำนักงานใหญ่ของทุ่งแสลงหลวงเนี่ยอยู่ในเขตพิษณุโลก
ค่ะก็จะไปได้นะไปเที่ยวได้แบบไม่ไกลกัน
นะฮะแต่ว่า ละ30-40 กิโลเหมือนกัน
ก็แป๊บเดียวนะ
ลานกลางเต็นท์เนี่ยของหนองแม่นาตรงทุ่งแสลงหลวงเพชรบูรณ์สวยมากคุณกิติยา
เหรอต้องไปอันที่นั่นก็ลมแรงเหมือน็กันเหรอ
ใช่ฮะมันจะเป นทุ่งพาโนรามาเลยนะฮะ
อ๋อ
เป็นทุ่งหญ้าสวาน่าเอ๊ะผมก็ถามไม่ทำไมเป็นไม่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเลยล่ะอ๋อปรากฏว่าเดิมในอดีตเนี่ยมีเป็นหมู่บ้านของชาวเขานะฮะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ไปประกาศเขตอุทยาน
อ๋อ อืม
ก็ตรงก็ให้ชาวบ้านเนี่ย ย้ายออกจากพื้นที่ตรงนั้น
อือฮึ
พื้นที่ตรงนั้นก็ยังมีอ่างเก็บน้ำนะฮะยังมีทุ่งนาที่เป็นทุ่งนาเก่าทำไมมันจึงไม่มี
อืม
ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเลยอ๋อมันเป็นพื้นที่การเกษตรของเขาเองนะฮะก็เลยเป็นทุ่งหญ้าขึ้นมากลายเป็นทุ่งสะวันนาสวยไปเลย
อืม อืมอ๋อ อ่าฮะ ค่ะคือจริงๆเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่านผอ.โกเมศพุทธสอนนะคะผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่11นะคะเพราะว่าผอ.เองเนี่ยก็เป็นคนรายงานเรื่องนี้ต่ออธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแล้วก็รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็คือคุณอรรถพลเจริญจันทร์สาใช่ไหม
ก็นัดหมายท่านแล้วนะฮะ
ในกรณีที่เกิดขึ้นแต่ว่าคือ ตอนที่โทรไปเนี่ยมันไม่มีสัญญาณนะคะแล้วก็พยายามที่จะโทรหลายครั้ง
อือฮึ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะผอ.รับสายอ้าวได้แล้วผอ.รับสายแต่ว่าเสียงขาดหายก็เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในพื้นที่ซึ่งอับสัญญาณช่วงใดช่วงหนึ่งแล้วก็ติดต่อก็ไม่ได้เสียดายที่ไม่ได้คุยกัน
เอ้าจริงๆเนี่ย บนทับเบิกในสัญญาณค่อนข้างชัดเลยนะฮะหรืออาจจะไปอยู่ในหุบในเขา
อ่า ได้ ไม่พูดกันไม่ไดินกันแล้วก็สายก็เลยตัดไป
อะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้นนะ ไม่เป็นไรนะฮะ
เสียดายค่ะ
เอ้าท่านเข้ามาแล้วเหรอ
สัญญาณมาแล้วใช่ไหมคะ
ท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11นะฮะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านโกเมศครับ
อ๋อมา อ๋อ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณรงค์คุณกิติยาครับผมโกเมศพุทธสอนครับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่11กรมอุทยานแห่งชาติครับ
ครับ ครับแหมผมไปบ่อยที่ทับเบิกแล้วก็ไปพบไปเห็นการไล่รื้อในส่วนของรีสอร์ทที่รุกพื้นที่หลายครั้งและครั้งนี้ล่าสุดท่านก็เข้าไปดำเนินการจุดตรงไหนบ้างครับท่านฮะ
ก็ขอบพระคุณท่านขออนุญาตนะครับคือขณะนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่ภูทับเบิกนะครับเพราะว่า มาตามข้อสั่งการของคณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะฮะท่านวราวุฒิศิลปอาชานะฮะท่านปลัด
ครับ
ค่ะ
กระทรวงนะฮะแล้วก็ท่านอธิบดีเนี่ยได้กำชับลงมาเมื่อวานนี้ว่าขอให้มาดำเนินการนะครับแล้วก็ติดตามหาผู้กระทำผิดแล้วก็สั่งให้รื้อถอนโดยเร็วที่สุดตามกฎหมายที่กำหนดไว้ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ครับคือถ้าเป็นแคร่เป็นเต็นท์นะฮะหรือว่าเป็นบ้านพักก่อสร้างค่อนข้างถาวรเนี่ยนะฮะไอ้ตรงผาหัวสิงเนี่ยรื้อไม่ค่อยยากแต่ว่าบางจุดในภาพที่ออกมาเนี่ยโอ้โหเขาสร้างตอกเสาเข็มใหญ่โตในริมผาเลยเนี่ยอันนี้เราต้องรื้อใช่ไหมครับ
ครับก็ตามกฎหมายก็ต้องรื้อถอนออกให้หมดแต่ว่าผมขออนุญาตเรียนทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
กรณีที่เป็นข่าวเมื่อวานเนี่ยฮะ ของพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาค้อเนี่ยก็สืบเนื่องจาก
ครับ
เป็นการขยายผลจากที่ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการนะครับท่านดร.ยุทธพลอังกินันเนี่ย
ฮะ
ลงมาพื้นที่เมื่อ2 วันก่อนนะฮะแล้วได้กำชับพร้อมกับท่านหัวหน้าผู้ตรวจการกระทรวงนะท่านชีวภาพชีวธรรมนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ให้ดำเนินการขยายผลตรวจสอบให้ชัดเจนว่ามีพื้นที่ไหนอีกบ้างที่ มีการกระทำผิดนะครับ
ครับ
ในส่วนของที่เห็นในภาพข่าวเมื่อสัก 2-3 วันที่แล้วเนี่ย
ครับ
ที่ว่าเห็นเป็นเนินชันๆแล้วก็ เป็นหลังสิ่งก่อสร้างที่ชัดเจน2
อืม
ชั้น 3 ชั้นใหญ่โตเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียนว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยคือเป็นนอกพื้นที่แนวเขตอุทยานนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
แต่ต้องก็ขอเรียนว่ามีพื้นที่หลายส่วนที่จำกัดเช่นจะมีพื้นที่บางส่วนที่ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเพชรบูรณ์หรือโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยดูแลอยู่นะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่กลุ่มก้อนใหญ่เนี่ยมีการสร้างบ้านพักตากอากาศก็โดยชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ในบางส่วนที่เป็นคดีเมื่อวานซืนนะฮะแล้วก็ท่านอธิบดีเนี่ยได้สั่งการว่าให้มีการตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยานเนี่ยละเลยหรือเปล่าก็เนื่องจาก
ครับ
ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าให้ไปดูที่ว่า ของเรายังมีอีกไหมพื้นที่ทั้งส่วนไหนรับผิดชอบอ่ะนะฮะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่า สองคดีเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นผู้ประกอบการรายเดิมซึ่งเราก็รู้ชื่ออยู่นะครับ
ครับ
ว่าเป็นชื่อไหนตามที่เห็นตามภาพข่าว
ครับ
แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนมีการขยายออกมากางเต็นท์เพิ่มเติมซึ่งปกติทางเจ้าหน้าที่เราเนี่ยก็มีการลาดตระเวนและดูกันเป็นระบบอยู่แล้วนะฮะแล้วก็โดยที่ท่านอธิบดีกรมอุทยานเนี่ยท่านก็สั่งการกำชับกำชาให้เข้มงวดทั้งหัวหน้าหน่วยในพื้นที่ซึ่งผมก็กำกับมาโดยตลอด
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้เป็นการขยายผลครับขออนุญาตเรียนให้เบื้องต้นทราบ
อืม
ครับ
นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งพื้นที่สองหลังเมื่อภาพข่าว3 วันก่อนแล้วก็กรณีเมื่อวานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ผาหัวสิง
ครับ นะฮะ ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
ด้านที่ในแนวเขตอุทยานเนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศใต้นะฮะถ้ามองทิศเหนือขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ทางด้านทิศใต้ซึ่งอยู่ ด้านทิศใต้แล้วก็จะเห็นผาหัวสิงแล้วก็ผาหัวสิงมาเนี่ยก็จะเป็นอาคารสิ่งก่อสร้างที่เห็นเป็นโดดๆนะคืออยู่ด้านทิศเหนือ
อ่าฮะ ครับ ครับ
นะครับระยะห่างกันประมาณถ้าทางตรงเนี่ยดูในแผนที่ก็ประมาณสัก800 เมตร
ครับ
นะครับก็อันนี้ก็ดำเนินการเป็นการขยายผลแล้วก็วันนี้เนี่ยผมได้มีการปรับเปลี่ยนกำลังนะครับตามนโยบายท่านอธิบดี
ครับ
มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนว่าเจ้าหน้าที่เราเนี่ยปล่อยปละละเลยหรือไม่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความกระจ่างต่อสังคมว่าเจ้าหน้าที่เราเนี่ยซึ่งสั่งการเข้มงวดแล้วเนี่ยท่านละเลยหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
นะครับอันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนกำลังผมลงมาดูในพื้นที่แล้วก็ต้องขอประทานโทษว่าสัญญาณไม่ค่อยดีจริงๆครับมีฝนตกครับผม
ได้ครับท่านครับนี่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังถามมาอย่างนี้ฮะเพราะเขาไปเที่ยวกันบ่อยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมถามอย่างนี้ครับว่ารีสอร์ทที่เราไปพิจารณาจะจับไม่จับเนี่ยเราพิจารณาจากอะไรฮะเพราะรีสอร์ทที่ถูกจับรีสอร์ทนี้ถูกไล่รื้อแต่รีสอร์ทใกล้ๆกันไม่โดนเนี่ยเราพิจารณาจากอะไรครับ
ก็อย่างนี้นะฮะ พื้นที่ที่โดนบุกรุกดำเนินคดีมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปี
ครับ
62 63 ก็ตามเนี่ย
ครับ
การดำเนินคดีก็รื้อถอนไปเยอะนะฮะแล้วก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขานะฮะกรมพัฒนาสังคมทั้งมหาดไทยฝ่ายปกครองทั้งกระทรวงทรัพย์เองทุกหน่วยงานนะกรมป่าไม้กรมอุทยานก็เข้ามาดำเนินการมีแผนแม่บทนะฮะมีการประชุมในระดับจังหวัดอำเภอ
ครับ
เราแก้ปัญหาร่วมกันอยู่นะครับทีนี้มันมีบางส่วนที่ บางหน่วยที่รับผิดชอบ บางหน่วยที่เช่นต้องขออนุญาตนะฮะว่าพัฒนาสงเคราะห์ชาวเขาเนี่ย
อ่า
ก็ได้รับ ขอใช้ประโยชน์จากพื้นที่กรมป่าไม้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วจนถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
นะฮะท่านก็ดูแลอยู่
อืม
นะครับทั้งที่ไอ้กรณีที่เมื่อวานเราจับกุมเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งเป็นนิติกรของศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขาเนี่ยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ย
ครับ
อืม
ท่านก็ได้มาร่วมบันทึกจับกุมกับทางฝ่ายเราด้วย เนื่องจากว่าเดิมเนี่ยผู้ประกอบการ2รายเนี่ยท่านได้รับอนุญาตอยู่แต่ท่านขยายออกมานะฮะก็มีบางส่วนที่เป็นลานกางเต็นท์ประมาณสัก2งาน
อื ม ครับ
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งก็ประมาณสัก1ไร่
อืมอืมอืม
ซึ่งเราก็ ดำเนินการชัดเจนนะวันนี้มาปักป้ายว่าท่านให้ดำเนินการนะฮะท่านทำผิดอยู่แล้วก็ขอให้ผู้ที่กระทำผิดซึ่งเราทราบชื่อเนี่ยขอให้มาแสดงตน
ครับ
นะครับเพราะว่าขณะที่เราไปพบเนี่ยมีผู้ดูแลอยู่ นะครับแล้วก็เขาแจ้งว่าเจ้าของเนี่ยไป ทำธุระที่กรุงเทพมหานคร
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ขออนุญาตว่าดำเนินการชัดเจน
ก็คือ เกินใบอนุญาตเกินที่ได้รับอนุญาตไปเราก็ดำเนินการทั้งหมดนะครับท่านฮะประมาณนี้
อันนี้ใช่ฮะอันนี้ขยายเขตเข้ามาในแนวเขตของอุทยานแห่งชาติคือในเขตป่าอนุรักษ์
อ่าฮะ
อืม
ครับครับครับได้ครับวันนี้เวลาหมดเดี๋ยวจะไปฟังถ่ายทอดเสียงรวมการเฉพาะกิจครับท่านผอ.ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณโกเมศพุทธสอนครับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่11ให้เกียรติพูดคุยในรายการครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ